ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ สามพันแปดร้อย สามพันแปดร้อยหนึ่ง บทที่ สามพันแปดร้อย หลังพูดจบเฉินหยิงซันก็เงยหน้ามองเซียวชูหรันและถามว่าประธานเซียวคุณหนูของเราบอกว่าตอนนี้เธอพอจะมีเวลา เธอพักอยู่ที่โรงแรมบักกิ้งแฮมพาเลซซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ถ้าคุณไม่มีธุระอะไรแล้วละก็พวกเราไปที่นั่นกันเดี๋ยวนี้เลยเซียวชูหรานกล่าวโดยไม่ลังเล ฉันไม่มีปัญหาค่ะพวกเราไปกันเถอะโอเคค่ะ เฉินหยิงซันกล่าวด้วยรอยยิ้ม พอดีฉันขับรถมาถ้าอย่างนั้นประธานเซียวนั่งรถของฉันนะคะ ได้ค่ะ เซียวชูหรานตกลงอย่างแจ่มใสจากนั้นก็รีบหยิบสมุดบันทึกจากบนโต๊ะตามมาด้วยแท็บเล็ตใส่ลงในกระเป๋า แล้วออกจากบริษัทกับเฉินหยิงซันเพราะก่อนที่จะรับคำสั่งซื้อนี้ เซียวชูหรานได้ถามความคิดเห็นของเย่เฉินแล้ว ดังนั้นหลังจากที่เธอรับคำสั่งซื้อนี้จึงไม่ต้องรายงานทุกอย่างต่อเย่เฉิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการพบปะกับผู้ว่าจ้าง ซึ่งเป็นเรื่องปกติในสายงานการตกแต่ง บางครั้งการติดต่อกับผู้ว่าจ้างจนถึงค่ำก็ล้วนแต่เป็นเรื่องสมเหตุสมผลทั้งสิ้น ดังนั้นเซียวชูหรานจึงไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เฉินยิงซันขับรถพาเซียวชูหรานมุ่งหน้าไปยังบักกิ้งแฮมพาเลซ ระหว่างทางก็พยายามคิดหาหัวข้อต่างๆมาสนทนากับเซียวชูหรานพร้อมกันนั้นก็เฝ้าดูเธออยู่ตลอดเวลา โดยสังเกตว่าเธอใช้มือถือติดต่อคนอื่นหรือส่งข้อความหรือไม่แต่เดิมเซียวชูหรันก็ไม่ใช่คนที่ต้องมีโทรศัพท์มือถือติดมือทุกวันอยู่แล้ว แถมยังมีเฉินยิงซันคุยเป็นเพื่อนตลอดทาง ดังนั้นโทรศัพท์มือถือที่ถูกเก็บไว้ในกระเป๋าจึงไม่ได้นำออกมาใช้เลยตั้งแต่ต้นจนจบทางด้านเฉินหยิงซันก็รู้สึกโล่งใจอยู่ไม่น้อย เมื่อรถมาถึงบักกิ้งแฮมพาเลซเฉินหยิงซันก็พาเซียวชูหรานไปยังห้องเพรสิเดนท์สวีทที่เฟยเข่อซินพักอยู่ นี่เป็นครั้งแรกที่เซียวชูหรานพบเฟยเข่อซิน เพียงครั้งแรกที่พบกันเซียวชูหรานก็ถูกออร่าอันทรงพลังตามธรรมชาติของอีกฝ่ายทำให้ตกตะลึงรูปลักษณ์ของเฟยเข่อซินนั้นไร้ที่ติโดยธรรมชาติ แต่สิ่งที่ทำให้เซียวชูหรานประหลาดใจยิ่งกว่าก็คือ ความรู้สึกมีศักดิ์ศรีที่ปรากฏอยู่ทั่วทุกที่บนตัวเธอความรู้สึกแบบนี้อาจดูเหมือนไร้สาระ แต่เมื่อเธอเผชิญหน้ากับคนแบบนี้จริงๆในใจเธอก็เกิดความคิดประเภทนี้โดยไม่รู้ตัว นั่นคือภูมิหลังของบุคคลนี้จะต้องโดดเด่นมาก ในทำนองเดียวกันเฟยเข่อซินเองก็รู้สึกว่าเซียวชูหรานแตกต่างอย่างมากจากเพื่อนเพศเดียวกันที่เธอสัมผัสมา แวดวงสังคมปกติของเฟ่ยเข่อซินล้วนเป็นบุคคลชั้นนำ ทุกคนมีความคล้ายคลึงกันในแง่ของภูมิหลังครอบครัวและการศึกษา ดังนั้นเมื่อปฏิสัมพันธ์กันก็จะเกิดบรรยากาศและความรู้สึกที่มีคุณลักษณะเฉพาะของกลุ่มสังคมระดับสูง และแม้ว่าจะโยนพวกเธอลงไปในทะเลผู้คนนับหมื่น พวกเธอก็ยังคงสามารถตัดสินรสนิยมของคนประเภทเดียวกันได้อย่างแม่นยำ แต่จากบนตัวของเซียวชูหรานเธอกลับมองไม่เห็นออร่าแบบที่ชนชั้นสูงควรมี ยิ่งไปกว่านั้นเฟ่ยเข่อซินยังพบว่าต่อหน้าตัวเองแล้วเซียวชูหรานดูประหม่าอย่างเห็นได้ชัด ในขณะนี้เซียวชูหรานค่อนข้างจะประหม่าจริงๆนับตั้งแต่วินาทีที่เธอรู้ว่าจะรับงานตกแต่งวิลล่าของเฟ่ยเข่อซินที่มีการวางงบประมาณไว้สูงถึง ห้าสิบ ล้านหยวนเธอก็รู้สึกเสมอว่าด้วยความสามารถและชื่อเสียงของเธอช่างไม่สอดคล้องกับโปรเจกต์ตกแต่งขนาดใหญ่เช่นนี้เลยแม้ว่าเธอจะยังรับโปรเจกต์นี้ในท้ายที่สุดแต่ส่วนลึกข้างในเธอยังมีความรู้สึกว่าตัวเองทำในสิ่งที่เกินตัวไปจริงๆเมื่อเจอผู้สนับสนุนเงินทุนในขณะนี้ในใจก็ย่อมเกิดความตึงเครียดที่ยากจะควบคุมได้ตามธรรมชาติเฟ่ยเข่อซินเห็นการแสดงออกที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ของเซียวชูหราน เธอจึงริเริ่มยื่นมือออกมาทักทายอย่างใจกว้างพลางกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า สวัสดีค่ะประธานเซียวชื่นชมชื่อเสียงของคุณมานานแล้วบทที่ สามพันแปดร้อยหนึ่ง จู่ๆเฟ่ยเข่อซินก็เริ่มกล่าวทักทายอย่างกระทันหัน ทำให้เซียวชูหรานค่อนข้างประทับใจกับเกียรติที่ได้รับ เธอรีบพูดอย่างถ่อมตัวว่า คุณจันคะคุณเกรงใจเกินไปแล้ว ฉันเป็นแค่คนธรรมดาจะมีชื่อเสียงที่ไหนกันล่ะคะ เฟ่ยเข่อซินพูดด้วยรอยยิ้มว่า ฉันมักจะได้ยินซันซันพูดถึงคุณ เธอให้คำประเมินคุณสูงมากว่าแล้วเธอก็รีบเชิญเซียวชูหรานไปยังส่วนต้อนรับแขกและพูดด้วยรอยยิ้มว่า คุณเซียวเรามานั่งคุยกันเถอะ ค่ะ เซียวชูหรานพยักหน้าก่อนจะตามเฟ่ยเข่อซินไปยังส่วนต้อนรับแขกแล้วนั่งลงทันทีที่นั่งเฟ่ยเข่อซินก็สั่งเฉินยิงซันอย่างเป็นกันเองว่า ซันซันไปเตรียมกาแฟมาสองแก้วพูดจบเธอก็ถามเซียวชูหราน คุณเซียวคุณอยากดื่มกาแฟอะไรคะ ที่นี่ฉันมีแค่เครื่องชงกาแฟแคปซูลเท่านั้น อาจจะเรียบง่ายไปบ้างโปรดอย่าถือสากันเลยนะคะ เซียวชูหรานโบกมือปฏิเสธอย่างรวดเร็ว คุณจันคุณไม่ต้องยุ่งยากขนาดนี้ก็ได้ค่ะ ฉันไม่ดื่มอะไรหรอกค่ะเฟ่ยเข่อซินพยักหน้าเล็กน้อยแล้วพูดกับเฉินหยิงซันด้วยรอยยิ้มว่า ซันซันไปเตรียมลาเต้มาสองแก้วแล้วเทน้ำอุ่นอีกแก้วมาให้คุณเซียวด้วย เซียวชูหรานยังคงต้องการที่จะปฏิเสธอย่างสุภาพ แต่เฟยเข่อซินไม่ได้รอให้เซียวชูหรานเอ่ยปาก เธอตรงเข้าประเด็นทันทีว่า คุณเซียวซันซันบอกว่าคุณอยากคุยกับฉันเกี่ยวกับความต้องการในการออกแบบ บังเอิญว่าฉันก็อยากจะหาเวลาไปพบคุณเหมือนกัน งั้นเราก็เริ่มกันเถอะค่ะเซียวชูหรานไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพยักหน้า ได้ค่ะคุณจันคุณรอสักครู่นะคะ พูดจบเธอก็หยิบสมุดจดบันทึกและปากกาเจลออกมา ก่อนจะถามเฟยเข่อซินว่า คุณจันคะสำหรับสไตล์การออกแบบโดยรวมของวิลล่าหลังนี้ คุณมีความชอบส่วนตัวอะไรบ้างคะ เฟยเข่อซินคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วยิ้ม อันที่จริงฉันไม่มีไอเดียอะไรเลยค่ะ เกี่ยวกับประเด็นนี้ฉันอยากลองฟังความคิดเห็นและคำแนะนำของคุณเซียวดู เซียวชูหรานพยักหน้าก่อนจะเอ่ยปาก คุณจันคะสองวันมานี้ฉันได้คิดเรื่องนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว วิลล่าของคุณหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้าง และงบประมาณส่วนตัวของคุณก็เพียงพอมากดังนั้นโดยส่วนตัวแล้วฉันแนะนำสไตล์หรูหราพิเศษที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในยุโรปและอเมริกาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อีกอย่างคุณก็อายุยังน้อยคุณยังสามารถใช้ระบบสีที่โดดเด่นยิ่งขึ้นในภาพรวมโดยใช้แนวคิดของฝรั่งเศสและอิตาลียุคก่อนสมัยใหม่ผสมผสานกับสไตล์รูปแบบหลังสมัยใหม่ สไตล์นี้ค่อนข้างจะโน้มเอียงไปทางเคลลี่แวสเลอร์ เคลลี่แวสเลอร์ เฟยเข่อซินเลิกคิ้วขึ้นพร้อมรอยยิ้ม เธอถามด้วยความสงสัยว่า คุณเซียวชื่นชอบสไตล์การออกแบบของเคลลี่แวสเลอร์หรอคะเซียวชูหรานกล่าวด้วยใบหน้าเทิดทูนบูชา ไม่ปิดบังคุณจานะคะเคลลี่แวสเลอร์เป็นดีไซเนอร์คนโปรดของฉันและไม่มีใครเทียบได้เลยค่ะ ฉันติดตามผลงานออกแบบของเธอตั้งแต่เมื่อสิบปีก่อน ทุกๆโปรเจกต์ที่เธอออกแบบล้วนแยบยลและน่าทึ่งเฟยเข่อซินพยักหน้าพลางยิ้มก่อนเมื่อคืนนี้เธอไม่รู้เลยว่าเคลลี่แวสเลอร์ทำอาชีพอะไรแต่หลังจากการเรียนรู้อย่างหนักเมื่อคืนนี้ เธอก็ประทับใจชื่อเคลลี่แวสเลอร์มาก เพราะเคลลี่แวสเลอร์คนนี้ปัจจุบันได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็นนักออกแบบหญิงอันดับต้นๆของโลก เธอเป็นที่รู้จักในฐานะราชินีแห่งการออกแบบ คนคนนี้เก่งที่สุดด้านการออกแบบพื้นที่ภายใน ทุกโปรเจกต์ออกแบบมากมายทั่วโลกที่ผ่านมือเธอก็ล้วนแต่สมบูรณ์แบบ เธอจึงเป็นที่รักของวงการแฟชั่นเสมอมา เธอคือผู้นำด้านการออกแบบภายในในปัจจุบัน ขอเพียงแค่เป็นชิ้นงานที่เธอออกแบบ มันก็จะกลายเป็นโมเดลที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่แฟนๆมากมายตามหา โรงแรมหรูระดับไฮคลาสมากมายทั่วโลกได้เลือกใช้การออกแบบของเธอ ทำให้ธุรกิจดีมากจนหาห้องพักได้ยากตลอดทั้งปีเพราะเธอทำการบ้านมาล่วงหน้าแล้ว เฟ่ยเข่อซินจึงพูดด้วยรอยยิ้มว่า ฉันคิดไม่ถึงเลยจริงๆว่าคุณเซียวจะชอบเคลลี่แวสเลอร์มากขนาดนี้ ไม่ทราบว่าคุณเซียวมีอะไรที่จะปฏิสัมพันธ์กับเธอเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าคะเซียวชูหรานกล่าวอย่างกระอักกระอ่วน คุณจันอย่าล้อเล่นสิคะคุณแวสเลอร์เป็นไอดอลที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในโลกของนักออกแบบหญิง ฉันเป็นแค่นักเรียนประถมในสาขานี้ ไหนเลยจะมีโอกาสได้ปฏิสัมพันธ์กับเธอ ฉันแค่เป็นแฟนตัวยงของเธอเท่านั้นเองเฟ่ยเข่อซินขยิบตาให้เซียวชูหรานก่อนจะกล่าวว่า คุณเซียวพูดตามตรงฉันมีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดีกับเคลลี่แวสเลอร์ ถ้าคุณอยากทำความรู้จักเธอละก็ ฉันสามารถแนะนำคุณได้อะไรนะคะ เมื่อเซียวชูหรานได้ยินคำพูดนี้ คนทั้งคนก็ตกตะลึงในทันทีเธออุทานออกมาว่า คุณจันคุณ คุณไม่ได้ล้อเล่นกับฉันใช่ไหมคะ คุณ คุณรู้จักเคลลี่แวสเลอร์จริงๆเหรอ เคลลี่แวสเลอร์ผู้ที่ถูกคนขนานนามว่าเป็นพี่ใหญ่ของนักออกแบบภายใน